สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้ออกมาสวนห้วยประสานนะคะ บุย ดูมันนะ งามอยู่ เพราะว่าหนูใส่ปุ๋ยก่อนจะลงนาไง มันแค่ หนูก็เลยใส่ปุ๋ยก่อน บอกออกใส่ปุ๋ยก่อนเด้อ แล้วค่อยลงนานะ ถ้ามานะหญ้ามันจะท่วม ถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย เพราะเราไม่ได้ลงพื้นนี่แม่ งามอยู่ ได้การอยู่ค่ะ นู่น เดี๋ยวพาไปเลาะดูก่อนนะ โอ้ย เดี๋ยวไปดูหน่อไม้ด้วยว่าจะได้แค่กี่หน่อ เอาตะกร้าใหญ่ไป ร้อน เพิ่งปลูกหวายเสร็จ หวาย 100 ต้น เนาะ หวาย 100 ต้น ในเสื้อ หวาย 100 ต้นกับส้มโอห้า ทุเรียนสอง นี่ไงทุเรียนปลูกแล้วนะ ยุงเยอะ สุมไฟ อันนี้กิ่งยาง กิ่งยางหอบมาจากบ้านนะ เอามาจากสวนแถวๆ รอบบ้านนั่นแหละ มาไว้เวลามาสวนก็สุมไง ไล่ยุง แต่มันไม่มีฐานนะแม่ ไม้เนี่ยมันเป็นไม้เนื้ออ่อน ถังใบหนึ่งตัวนี้ ตะมอกบอกเอาขึ้นไปไว้ข้างบนนู่น มีถั่วอยู่เครือนึงนี่ ผักหวานอยู่ตรงนี้เป็นยังไงมั่ง ตายเลย ไม่ได้ย้ายมันออกมาซะ หวายจับหัวงูซะดอก ต้นผักหวานอยู่นี่ต้นหนึ่ง มันก็ไม่โตสักทีนะ นี่แม่ เครือ ไม่ใช่เครือถั่วหรอก หญ้า มันหงำ มีถั่วอยู่เครือนึง ให้ได้กินนะ ไม่ได้มาดูมันสักทีนี่ ยังอยู่ ผักหวาน อันนี้ต้นทูนนะ แม่แคทเอาให้นี่ มาก็ไม่ได้กลับง่ายหรอกแม่เอ้ย เนี่ยต้นนี้ก็เพิ่งจะแตกออก น้ำมันพัด เขาเรียกต้นอะไรนะ เนี่ย โอ้โห ไฟ โอ้ นี่ ปลูกแล้วนะ ต้องเอาขี้เถ้าบ่มาใส่ หญ้าตัวนี้นี่จริงๆ เลยเหนียวมาก โอ้ เหี่ยวแล้วนะ มันเปิดยอดใหม่ เดี๋ยวเราดู ขึ้นไปดูหน่อไม้ก่อน อย่าเวียนหัวนะแม่ ผักหวานของแม่อะไรนะ นิตยาซื้อให้นะนี่ เหลือทุกต้นเลยแม่เออ มาวัด ไปกัน อยู่ข้างบนสอง นี่ต้นหนึ่ง อันนี้ดอกแคลาวนะคะแม่นี่ รก แต่มอกไม่ได้ฉีดยาข้างหลัง ใบแมงลัก นี่ ต้นผักหวาน นี่ดอกกระเจียว เหลืออยู่กี่ต้นไม่รู้ ดอกกระเจียวละ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวตกแลงจะได้มาสับหญ้าออกนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดกอ นี่อีกต้นหนึ่งปลูกไว้ตรงนี้นี่แม่ ออกยอดแล้ว ของแม่นิตยาซื้อให้หรือเปล่า ที่หนูขนลงมาจากเขานะไม่เหลือเลย น้ำเอาไปหมดแล้วกอไผ่หนูนะ ตรงนี้จะเป็นกอไร่ ตรงอ่างหมางนี่จะเป็นกอไร่ ตรงนี้จะเป็นกอไผ่ นี่กอไผ่หนูออกไปเลย เหลือแต่ชะอมนี่ เดี๋ยวเก็บชะอมด้วย เดี๋ยวขึ้นไปเอาหน่อไม้ก่อนนี่ ไม้ไอ้น้ำไม้ น้ำมันคาไม้นี่แหละ มันก็เลยตีขึ้นมาเนี่ย ด่านหน้าด่านหมดเลยเนี่ย ต้นข่า โอ้โห มีหมากบกด้วยนะ นี่น้ำไหลมาหมากบก วัวขี้ไว้หรือเปล่า วัวกินหมากบกมา หมากบกปีนี้นะแม่นี่ หมากมันเล็ก วัวมันกินมันเอามา เอาไปผ่า แต่ก่อนนะเป็นเด็กนะ จะไปเก็บเอาอยู่คอกควาย คอกวัว เวลาตาไปเลี้ยงมาก็มันกินมา แล้วก็มันก็เอามาขี้ใส่คอกมันนะ ก็ไปเก็บเอา เอามาผ่ากิน แต่ก่อนมันไม่ได้ขายเหมือนทุกวันนี้เนาะ ทุกวันนี้อะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดนะ ใครขยันก็ได้ ตัดออกก่อน มันล้มแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ ถ้าไม่เอาออกมันก็ไม่มีอากาศนะ มาก็อย่างนี้แหละแม่เอ้ย มันค่ำก็พอค่ำได้ สับออกแล้วปะ ขึ้นไปก่อนหน่อไม้เรา อันนี้เป็นเซียนท้อของแม่แคทนา โตแล้ว ดี น้ำมันไม่ขึ้นมาทำมัน ว่าจะเอายางมาลงต้นมะกรูด ตะมอกฉีดยาใส่เนาะ หญ้ามันเยอะ นี่ส้มโอสามต้น เดี๋ยวฝนก็มา พริกน้องก็ปลูกไว้นะนี่ ปลูกไว้เผื่อได้กินไม่ได้กินก็ช่างมัน กี่โปม นี่เดี๋ยวจะเอาหาอะไรมาปลูกไว้ ห้วยอยู่นู่นนะแม่นู่น นั่นน่ะ เป็นร่องเป็นร่องอยู่น้ำมันลงมา ปีกายนี่หนูมาถางลงนะ ให้ตะมกพ่นยาลงไป เดี๋ยวได้เอาหน่อไม้มาปลูก หญ้าแพทย์หญ้าคอมมิวนิสต์นี่อันตรายมาก นู่น น้ำใสมากเลยนะ อันนี้น้ำจากห้วยประสาน คนแก่สมัยก่อนนะเขาจะปลูกต้นไม้ไค้ไว้ แต่ก่อนปลูกมานะ ลอกนี้ได้สองรถไถนะแม่ เฉพาะริมห้วยนี้ได้สองรถไถมา ได้เยอะอยู่ ดูป่าข้างบน งามอยู่มัน โอ้ย หญ้ารกแล้วแถวนี้ ดูหน่อไม้ ได้กี่หน่อล่ะ วันนั้นให้ตะมกมาบักเอา ดูมันมาซ่อมเอา ได้หน่อเดียวสองหน่อเหรอ สองก็เอา กำลังออก ออก เหลือหน่อเดียวบ่ โอ้ สูงแล้ว อันนี้หน่อไม้ไร่นี่ก็จะไปแล้วแม่นี่ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าต้องเอาไปขยายลงข้างล่าง นี่จะเป็นหน่อไม้ไร่ อันนี้ร่องแดนนะนี่ เราต้องปลูกของดันไว้นะแม่ ถ้างั้นนะ ถ้ามันมานี่เขาก็จะเลื่อนมาเอาของเราไง จะเป็นต้นไม้ไค้ อันนี้น้ำลงมาจากห้วยประสานนะ อันนี้ห้วยประสานลงมาจากห้วยกดนกแอ่น อันนี้ก็ถ้ำ เขาเรียกถ้ำอะไรนะ ในสวนตะป้านนะ ถ้ำกระตึบหรือถ้ำอะไรนี่แหละ สองห้วยมาปะทะกันอยู่ตรงนี้ ค่ะ แล้วลงมาปะทะกันแล้วมันก็จะเป็นน้ำแรงเลย ถ้าฝนตกนี่รีบกลับบ้านนะ อยู่ไม่ได้ค่ะ น้ำมันแรงมาก หน่อไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะแม่ เพราะว่ามันหล้าแล้ว ได้สองหน่อ มีอีกไหม เดี๋ยวเดินเราดูก่อน นี่แต่แหนงมันบ่ สามหน่อน้อย ตะหมอกมาตัดเอา ถ้าเรายิ่งตัดมันก็ยิ่งแตกแหนงแตกหน่อออกก็จะได้กินแหนงมันนู่นนะแม่ นาอะไรก็กินแหนงมัน ยังมีหน่อสั้นๆ อยู่นู่น กำลังออก เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ตัดมันไง ค่ะ บรรยากาศนะ <coughs> อันนู้นจะเป็นภูเหล็กไฟเรานะคะ นู่นน่ะ วันนี้ท้องฟ้าสดใส ตอนบ่ายจะตกหรือเปล่านะฝนบ้านเราเนี่ย ค่ะ ถ้าไถบ่อยๆ นะ ดินมันจะทรุดข้างล่างเนี่ย เพราะว่าน้ำมันมาเยอะค่ะเนี่ย ขนาดมันอันนี้เนี่ยยังลงตั้งเยอะเลยเห็นไหม อันนี้